คอมเมนต์นี้โดนใจอย่าประจานพ่อแม่นรกจะกินหัว เราไปทำงานไกลบ้านไม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่ส่งเงินให้ก็ไม่เหมือนเราได้เลี้ยงดูพ่อแม่บ้านที่เราสร้างก็เป็นของพ่อแม่ถ้าเรากลับบ้านได้สร้างบ้านอยู่เองแล้วจึงค่อยดูแลพ่อแม่ทำงานเราต้องเก็บเงินเป็นของเรา เองให้มากไว้ใช้ยามเกษียณส่งให้พ่อแม่ก็ส่วนหนึ่งเพราะเราอยู่ไกล ไม่ได้ปฏิบัติตอบแทนบุญคุณของท่านส่งเงินให้พ่อแม่ได้ บุญมหาศาลเพราะทำให้เรามีเงินไม่ขาดมือเวลาเดือดร้อนจะได้รับความช่วยเหลือทันทีอย่าน้อยใจอย่าประจานพ่อแม่อย่าทำให้พ่อแม่เสียใจ พ่อแม่รักลูกทุกคนพ่อแม่คือพรหม คือพระพรหมของเราท่านเลี้ยงดูเราเราส่งเงิน และสร้างบ้านพ่อแม่ให้พ่อแม่อยู่เป็นบุญของเรามหาศาลจงภูมิใจอย่าน้อยใจอย่าร้องไห้ตั้งสติให้ได้เราทำถูกแล้วพ่อแม่ทนุถนอมเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลี้ยงดูเราจนเติบโตสอนให้เราเป็นคนดีจนทำมาหากินได้เลี้ยงดูตัวเองในครอบครัวของคุณเป็นคนมีบุญที่ได้ส่งเงินให้พ่อแม่สร้างบ้านให้พ่อแม่ได้อยู่อาศัยความกตัญญูเป็นสมบัติของผู้ดีหลายคนไม่มีบุญจะได้ส่งเงินให้พ่อแม่อย่างคุณเพราะพ่อแม่ไม่อยู่แล้วไม่มีโอกาสดูแลพ่อแม่หลังเกษียณกลายเป็นคน อิจฉานะมีแต่คนอิจฉาคุณเมื่อตั้งสติได้แล้วมองคนรอบข้างที่เขาไม่มีโอกาสอย่างคุณแล้วคุณจะภูมิใจในตัวเองและมีความสุขเราชื่นชมคุณพ่อแม่เลี้ยงดูคุณมา ได้ดีสุดยอดนะคะนี่คือคอมเมนต์เนาะมันมีทั้งในความรู้สึกถูกนะ จริงอยู่ถ้าเราเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะส่งเงินให้พอดีอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ยายจ๋าบอกเลยยึดมั่นตัวเองเช่นกันว่าส่วนที่ให้พ่อแม่ของพ่อแม่จะให้พี่ให้น้องเราไม่มีสิทธิ์ห่วงเนาะแต่คำว่านรกจะกินหัว เราพูดเรื่องพ่อเรื่องแม่ครอบครัวไม่ได้เป็นกันทุกคนอันนี้ย้ำครอบครัวยายจ๋าก็ไม่เป็นนะฮะ ย้ำ เป็นบางครอบครัวที่สุดของที่สุดของหัวใจคำว่ามาเล่าสู่กันฟังและยายจ๋าเอามาพูดเนาะเป็นวิทยาทานจะเรียกว่าด่าประจาน พ่อใครแม่ใครลูกใครไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ถ้ารู้ตัวเช็คให้ไว้แล้วปรับดีกว่าไหม นะคะกับการที่คิดลบ เนาะใส่กับเรื่องราวที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะนะการที่ส่งเงินไปในความรู้สึกหัวข้อแรกนี่อุ้ยปี๊ดในหัวใจเลยนะยายจ๋ารู้สึกว่า โห ถึงแม้เราทำงานส่งเงินไปสร้างบ้านให้อยู่นู่นนี่นั่นแต่เราไม่ได้ปฏิบัติ คนเรามันเลือกได้ไหมอะยายจ๋ายังพูดเสมอเลยนะคนเรามันเลือกไม่ได้ถ้าเราเลือกจะหาเงินน้องอยู่ตรงนั้นก็ต้องเป็นตัวแทน แม่ก็แม่ด้วยกัน แม่ก็แม่ด้วยกันดูแลช่วยกันร่วมกันนะยามเจ็บยามป่วยยอมรับว่าคนที่อยู่บ้าน จะต้องวิ่งแต่ เวลาพวกคุณวิ่งหาหมอพาแม่หาหมอนู่นนี่นั่น ถามจริงเถอะเราเคยถามเงินในกระเป๋าพี่น้องที่อยู่เมืองไทย จ่าย ค่ารถค่าลาค่าน้ำมันค่ารักษาไหม ไม่มี นะเมียฝรั่งทุกคนเตรียมพร้อม เงินค่ารักษาแม่ก็อยู่ที่เมียฝรั่ง ค่าน้ำมันก็อยู่ที่เมียฝรั่งแม้กระทั่งค่ากินคนไปเฝ้าค่าห้องพิเศษได้ไปอยู่สบายเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าก็เมียฝรั่ง เอาตรรกะไหนมาคิดว่าเงินส่งไปแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติถ้าไม่มีเงินชีวิตลูกสาวไม่ได้ผัวฝรั่งไม่ได้อยู่เมืองนอก ยายจ๋าเคยคุยกับแม่นะว่าแม่ ถ้าค่อยไม่ได้มาอยู่เมืองนอกเนี่ยแม่ยังพูดเลยนะคงตุยตั้งแต่รอบนั้นที่แกน็อก อะไรโรคไวทองแกเนี่ยสุดยอดในรอบนั้นน่ะนะคงตุยไปแล้ว พอเรามีเงินนะฮะการรักษาหรือว่าความรวดเร็ว พิเศษเอ็กซเรย์อะไรมันก็มีเพิ่มขึ้นมา ตัวยายจ๋าโชคดีปีนั้นยายจ๋าไปแล้วก็อยู่ด้วย นะ ไปอยู่ด้วยพอดีในจังหวะ2 เดือนเนาะมันก็เป็นสิ่งที่อุ่นใจและในสิ่งหนึ่งบางครั้งการที่บอกว่าเงินส่งไปมันจะเปรียบเทียบเท่ากับคนปฏิบัติได้ยังไง อย่าลืมนะคนปฏิบัติถูกเราคือมันต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า น้องเป็นคนดูแลพี่อยู่ที่นี่ต้องทำงานเพื่อมีเงินส่งไม่ใช่ได้ผัวรวยนั่งอยู่ซื่อๆได้เงินตกมาจากสวรรค์ นะ ส่งไปก็ต้องเผื่อน้องเผื่อกินเผื่ออยากเผื่อทุกอย่าง นะและก็คอยขอบคุณเสมอเมียฝรั่งนี้บอกตรงๆเลยนะเปรียบเทียบยายจ๋าเลยบอกเลยว่า แผลในใจ จริงอยากทำได้ทำเองทุกอย่าง อยากมีเงินให้พอมากกว่านี้นะอยากวิ่งไปทันทียามแม่เจ็บป่วยนะฮะ อยากไปดูแลอยากทำเองใจจริงอยากอู้มาไว้ข้างๆปฏิบัติพัดวีเองโดยไม่ให้มีใครมาเอ่ยตำหนิตินู่นแหละแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคำว่าครอบครัวมันต้องตกลงและคุยกันคุณอย่าไปคิดว่าโอ้โหฉันเหนื่อยฉันลำบากเพราะฉันอยู่ที่นี่ ฉันต้องดูแล นะ แล้วย้อนสิ พี่น้อง นะที่อยู่ทางเมืองไทยอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยทุกคนเนี่ย กี่ปีแม่ถึงมาป่วย บ้านก็มีแล้วรถก็มีให้ขับแล้วนะไร่ก็มีให้ทำงานทำการและหากินเอาแล้วต้นทุนก็ส่งให้พี่น้องละ5 ปี 10 ปีขึ้นมานะคะ จริงอยู่ตอนนั้นคุณไม่มีครอบครัวเป็นน้องของเราคนเดียวโอเคถูกไหมแต่มีครอบครัวคุณก็มีภาระแต่คนที่อยู่ทางไกลถ้าคิดเฉลี่ยเพียแล้วเพื่อหมดแม้กระทั่งค่าเสียเวลา อันนี้พูดจากใจแล้วพูดจากประสบการณ์ผสมกันเลยนะรวมของตัวเองด้วยนะ คำว่า คุณส่งเงินมา แต่คุณไม่ได้ปฏิบัติพัดวีเอาแล้วคนอยู่ตรงนั้นมีความสามารถหาเงินจ่ายหมอแม่ได้โดยที่ไม่ขอเงินเมียฝรั่งได้ไหมอะ เอาอันนี้โต้คำนี้นะคะนี่ในมุมแรกเนาะความรู้สึกที่แป้วเพราะตัวค่อยก็ทำไม่ได้ ค่อยก็ทำไม่ได้มันต้องเลือก งานอะเรามีเวลาหยุดได้ปีละครั้งไม่ใช่ว่าอยากจะลาตอนไหนก็ลาไม่ใช่เจ้าของบริษัท ถ้าเราหยุดปั๊บงานสะงักเงินสะงัก เราอ่ะเป็นเมียฝรั่งอ่ะต้องบวกลบคูณหารคิดละ อันละนะหนึ่งสิ่งสำคัญก็ถูกที่บอกว่าดูแลพ่อแม่ดูแลให้พอดีเราทำงานต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งให้มากไว้เฉพาะดูแลตัวเองอันเนี้ยท่อนหลังมานะคะนี่พูดถูกทุกอย่างเนาะถ้าเราช่วยเหลือครอบครัวโดยที่ไม่ทำเดือดร้อนจนหมดตัว นะคะยังไงส่วนที่ช่วยหรือส่งหรือสร้างให้นะแล้วมีของเราแยกเป็นสัดส่วนเหมือนของยายจ๋าเนี่ยเราจะไม่กังวลแล้วเราจะไม่มีความพอถึงเวลานะคะพอถึงเวลาเนาะแล้วยิ่งถ้าพ่อแม่ยุติธรรมครอบครัวยายจ๋าก็ว่าโอเคนะคะพี่น้องเข้าใจคุยกันรู้เรื่องทะเลาะเพื่อเคลียร์เคลียร์เพื่อเข้าใจแต่ละขั้นตอนเราก็อยู่ได้ขอบคุณขอโทษกันและกันนะคะในจุดปัจจัยจริงนะทำบุญกับพ่อแม่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราทำได้แล้วไม่ให้ทำตัวเองเดือดร้อนนะไปไหนก็มีแต่เจริญรุ่งเรืองตกที่ทุกข์ก็ไม่ทุกข์ นะพูดเลยเนี่ยยายจ๋าไม่ได้มองว่าตัวเองลำบากตกที่ทุกข์ก็ไม่ทุกข์หรือเกิดปัญหาอะไรมักจะมีคนนั้นสามีหรือใครก็ได้มาคอยประคับประคองเราเสมอในหัวใจแต่สิ่งหนึ่งเมนนี้รับไม่ได้เพียงแค่ว่า เงินกับผู้ปฏิบัตินะจริงๆแล้วสองอย่างขาดกันไม่ได้ยายจ๋าขอบคุณยายจ๋าพูดกับแม่เสมอเลยนะว่าขอบคุณน้องๆ ที่เป็นตัวแทนขาดเขาเราก็ลำบากเพราะแม่มาอยู่กับเราไม่ได้ขาดเงินพวกเขาก็ลำบากนะ สรุปสุดท้ายแล้วลงตัวคนนึงเป็นเงินคนนึงเป็นแรงนะแล้วคนเป็นแรงนะ คนเป็นเงินนะก็ต้องคิดเผื่อเขาด้วยนะคะเนาะในแรงที่ไหว และหนึ่งสิ่งถ้าเรารู้จักเก็บรู้จักเซฟช่วง10ปีแรกที่เรามาอยู่บางคน10ปี20 50ปีมีเงินก้อนหนึ่งที่เป็นส่วนที่เราเก็บไว้นะไม่ทุ่ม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 ตลอดเวลาจนหมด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 พอถึงเวลาทะเลาะกันแล้วตัวเราไม่เหลืออะไรของไปกองอยู่ตรงนั้นเราหอบกลับไม่ได้นั่นคือความเสียใจ และคำว่าแค่นี้ให้ไม่ได้หรอ พ่อแม่ให้ทั้งชีวิตนะ มันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง นะถูกไหมทุกคน นะขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆนะทั้งในมุมข้อ ของคุณที่เห็นในรูปแบบแล้วก็มุม ข้างท้ายๆที่ถูกต้องทุกกรณีแต่เราก็มาโต้กันแบบไม่ทะเลาะกันนะการเห็นต่างมีประโยชน์เสมอนะคะสำหรับคอมเมนต์เนาะนี่ก็คือข้อเห็นและการแสดงเห็นถ้าไม่ถึงที่สุดของที่สุดเขาไม่เอามาพูดกันหรอกนะฮะแต่ที่สุดของที่สุดแล้วพูดออกมาก็ดีจะได้เป็นวิทยาทานจะได้สะกิดให้คนเฒ่าสมัยนี้อยู่ในโลกออนไลน์ได้เปิดโลกกว้างได้เช็คตัวเองได้ทบทวนได้พูดคุยกับลูกเพราะชีวิตคนแก่บอกตรงๆเลยว่า ก็ถอยหลังกลับบ้านเก่ากันทุกคน ถ้าเราถนอมกันได้หรือว่าดีกันได้บอกรักในเวลาสุดท้ายขอโทษกันก่อนตุยดีกว่าไปเคาะกะโหลง นะฮะแล้วขอโทษน้ำตาไหลเสียเวลาเปล่า นะไม่ได้ขอโทษตั้งแต่เป็นๆทั้งชีวิตมีชีวิตกันอยู่ไม่ต้องไปขอโทษหรอกเพราะตุยไปแล้วไม่รู้เรื่องนะอันนี้ยายจ๋าพูดเอง ผิดตกขออภัย ผิดใจก็ผ่านนะใช่ไม่ใช่อยู่ที่พินิจ พิจารณา